ขวาคำเป้าแล้วซ้ายครับเนี่ยหมัดขึ้นเหมือนกันครับวงในตีเข่าขวาครับเพชรมาลัยดึงลงมาแทงเข่าซ้ายขณะที่ดอกไม้ป่าพยายามจะแหมไม่ให้แทงง่ายๆครับแต่คอโดนล็อกเอาไว้เลยครับ
นี่ครับมานอกกับในนอกกับในมาตอนนี้มาจับนักกลัวเลยนะครับเพชรมาลัยโอ้โห มาแต่ว่าดอกไม้ป่าแสดงให้เห็นเลยครับมาไม่ใช่ว่ามวยแพ้วงในนะครับพี่อาลี
เรียกว่าพยายามไล่แขนสู้เหมือนกันไม่สนแล้วตอนนี้เริ่มเห็นช่องเพชรมาลัยอยู่ห่างไม่ได้อยู่ห่างนี่จะโดนแข้งซ้ายนะครับเบียดเข้าไปโอ้กระโดนแข้งซ้ายอีกแล้วนี่เลยครับฮุกขวามาแล้วครับเตือนไปแล้วต้องเบียดให้ติดเอาเบียดเข้าไป
กันลูกตีของเพชรมาลัยครับอุ้ยศอกครับ เจอแข้งมาคืนด้วยศอกเลยครับแข้งขวาโต้คืนด้วยซ้ายยังโดนไม่เต็ม
อ่ะโอ้ยนี่แม่บวกหมัดกันช่วงปลายยกที่สามครับมาหวาดเสียวหวาดเสียวขยับขยับซ้ายเข้าไปดอกไม้ป่าอือหือนี่ครับเพชรมาลัยไม่สนชนติดเข้าไปหมดยก